วันนี้จะพามาเดินตลาดจีนฮะต้องใส่แมสหน่อย ตลาดจีนพอดีมาดู อุปกรณ์ปลาตู้ปลานะครับอุปกรณ์ตู้ปลาพอดี ต้องเปลี่ยนคาร์บอนนะครับคาร์บอน ใช้มาเป็นปีแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ เดี๋ยวพามาชม อันนี้เป็นไชน่าทาวน์นะครับเป็นตลาดจีนแถวมิสซิสซากา เดี๋ยวมาซื้อของกินหน่อย ครับ อากาศดีนะครับวันนี้อากาศ ประมาณ 10 องศามั้ง8 หรือถึง 10 องศาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะเข้าไปตลาดหน่อยฮะซื้อของ ครับ ก็มีอันนี้เป็นโซนผลไม้นะครับผลไม้ เราจะซื้อลองกอง ลองแกนหน่อยนะครับบ้านเราก็คือลำไยนี่เอง เอาสัก หนึ่งราคาเท่าไหร่เห็นไหมครับ5 เหรียญ5 เหรียญนี่ก็100 กว่าบาทนะ แพงอยู่ฝรั่ง แต่ส่วนใหญ่ฝรั่งมาเนี่ยผมเคยซื้อไปแล้วมันนิ่มตอนนี้โอเคอยู่ ฝรั่งมาเอาฝรั่งเอาขาวนะฮะ นะสักลูก สักแพ็คหนึ่งฮะ ฝรั่ง โซนผลไม้นะครับ ส้ม นะ อันนี้ส้มนะครับ เอาส้มไปสัก หน่อยดีกว่าฮะ ส้มไว้ให้เด็กๆนะฮะไปโรงเรียนด้วย โอ้สตรอเบอรี่มาใหม่ๆเลย ครับ เห็นสตรอเบอรี่ครับสดๆเนี่ยกำลังจัดเข้าเชลฟ์เลยสตรอเบอรี่เนี่ย เห็นส้มลูกเล็กๆฮะจิ๋วเดียวเองดูเท่าหัวนิ้วโป้งมือเองฮะ ทับทิมฮะทับทิมก็มีขายอันนี้เป็นมะม่วงฮะ ส่วนใหญ่มะม่วงนี่มันจะเป็นของฟิลิปปินส์ อันนี้เป็นโซนพวกเห็ดนะฮะ เห็ด เป็นมะม่วง ฮะ พิซซ่าอะโวคาโด นะฮะ มะม่วงชนิดนี้ส่วนใหญ่จะอยู่แถบเม็กซิโกนะฮะอันนี้เป็นพวก มะม่วงที่ สีๆหน่อย บ้านเราไม่ค่อยมีปลูก นี่เป็นโซนผักนะฮะ แตง ถั่วฝักยาวนะฮะ ยาว บวบนะฮะบวบก็มีบวบ อันนี้ก็คือลูกฟักแมวภาษาอังกฤษเรียกเชโย ภาษาอังกฤษนะ สับปะรดสับปะรดนี่มาจากพวกหมู่เกาะฮะ พาชมอันนี้เป็นโซนของ ปลาทะเลฮะ นี่ ปลาทะเลฮะปลาหมึก กุ้ง ปลาจาระเม็ดนะฮะ ไปกินปลาอันนี้น่าจะเป็น บ้านเราน่าจะเป็นปลาใน ปลานิลก็มีนะฮะปลานิล ทิลาเพียภาษาอังกฤษเรียกทิลาเพีย ในโซน ทะเล นะฮะ มีปูสดหอย ฮะ อันนี้จะเป็นพวก kingfish นะบ้านเราก็คือ kingfish catfish ก็มีฮะ ปลาสวายนะฮะ อันนี้เป็นปลาดาบเงิน อันนี้เป็น lobster ฮะ แย่เลย lobster ฮะเดี๋ยวดูโซนต่อไปฮะอันนี้เป็นโซน เนื้อนะครับ เนื้อที่สามเป็นแพ็คๆ เขาจะแบ่งตับอะไรพวกนี้แบ่งเป็นแพ็คๆไว้นะฮะ พวกนี้ก็จะเป็นอาหารแห้งนะฮะปลากระป๋องอะไรมีหมดนะฮะ ซอสส่วนใหญ่มาจากเมืองไทยฮะซอส ศรีราชา ศรีราชานี่มันของอเมริกานะฮะ อันนี้เป็นของฟิลิปปินส์นะฮะคล้ายๆน้ำปลาร้าบ้านเรา จะเป็นของฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารแห้งธรรมดานะฮะ แต่ดูกันคร่าวๆพอฮะ อันนี้ก็ เดี๋ยวจะไปจ่ายตังค์แล้วนะครับ พามาเดินชมเล่นๆนะตลาดจีน อันนี้เคาน์เตอร์จ่ายเงินนะครับ วันนี้จะมาเดินดูปลานะครับ ว้าว นี่ชมปลาสวยงาม มีเต่า ว้าว ปลาสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ฮะ นี่ปลาอะไร ครับมาดูตลาดปลา อะ ฟอร์วพร เหมือนปลาจาระเม็ดบ้านเราเลย โอ้นี่พัน ID Shark ชื่อปลาครับ ID Shark 6เหรียญ99ทะเลฮะในส่วนปลาทะเล สวยเชียว นี่ชื่อ Rose in Breed ว้าว อันนี้เป็นปลาเทวดานะ Angelfish ตัวละประมาณ 15 เหรียญ โอ้แพงอยู่ฮะถ้าบ้านเราก็ถูกใจจัด อันนี้ ปลาดิสคัสหรือบ้านเราเรียกปลา อะไร ปอมปาเดียปอมปาเดีย ปลาปอม โอ้ This is arowana. นี่จะเป็นโซนปลาทองฮะ ปลาทองปลา ตระกูลปลาคาร์ฟ นะ สวยๆ มีให้เลือกเยอะแยะฮะว้าวชอบตัวนี้ ปลาจระเข้ครับ อันนี้ปลาเทศบาลน่าจะดีนะซื้อไปสักตัวหนึ่งเดี๋ยวรอ อากาศดีกว่านี้หน่อย หลากหลายมากเลยครับ โอ้สีสัน ปลาทองป้อมครับ สวยจัง นี่มันปลาปิรันย่าครับจะเห็นครับปิรันย่า ดูเขี้ยวครับดูเขี้ยว ว้าวดูเขี้ยวครับปิรันย่า ตรงลุ่มน้ำอเมซอน นี่ก็เป็นหญ้าครับ นี่ชื่ออะไร คาริบี้พิราเนีย ดูฟันฮะดูฟัน นี่ซูมไม่เห็นฟันฮะ ฟัน เดี๋ยววันนี้จะพามาชมมาอีกตลาดนะครับ เป็นตลาดเกาหลีชื่อแพทซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ อันนี้จะเป็นของเกาหลีล้วนๆเลยนะครับ ก็จะมีของปน ไทยนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวลองเข้าไปชมข้างใน ฮะเดี๋ยวประตูเข้าไปในครับ ผลไม้เกาหลีอะไรทุกอย่างเป็นของเกาหลีหมดนะฮะ ชมความหมู่กว้างนะครับ ฮะก็จะมีผลไม้ นะครับ คล้ายๆตลาดจีนนั่นแหละครับ แต่ว่าอาหารส่วนใหญ่เนี่ย จะมาจากเกาหลีนะฮะดูนะฮะส่วนใหญ่ อาหารมาจากเกาหลี นะ ดูป้ายนะฮะป้ายก็จะมีภาษาเกาหลีด้วยคนภาษาอังกฤษ ก็ เลี้ยงซื้อนมให้ลูกลืมซื้อนมนะฮะ และนมหล่อเกาหลีนะฮะ เนื้อสไลด์อะไรพวกนี้ของเกาหลีนะฮะ ซอสต่างๆฮะมาม่านะฮะดูฮะบะหมี่กึ่งสำเร็จเป็นเกาหลี ทุกอย่างเกาหลีหมดนะฮะคนขายก็เกาหลีนะฮะ ดูฮะ เกาหลีทุกอย่างเลยครับ เดี๋ยวต้องจบคลิปก่อนนะครับเพราะว่า โอ้วันนี้คนจ่ายเงิน ต่อคิวไม่ไหวนะครับคนเยอะมากเลย ก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรไปนะครับเดี๋ยวเขาจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ